เพราะปีนี้ สินค้าราคาแพงเพราะพลังงานแพงมาก เราจึงเน้นเรื่องการ นโยบายเร่งด่วนลดค่าครองชีพซึ่งผมรู้พี่น้องอยู่แล้วรู้อยู่แล้วนะครับลดอะไรมั่งใครอยากให้ลดอะไรมั่งแก๊สหุงต้ม250 บาทเอาไหมครับ ใครใช้แก๊สเยอะๆบ้างเนี่ยยกมือหน่อยใช้ทุกบ้าน <laughs> นะฮะ ค่าไฟฟ้า2 บาท 50 สตางค์ต่อหน่วยเอาไหม ใครใช้ไฟเยอะบ้างใช้ทุกบ้าน ยิ่งหน้าร้อนนี่เยอะ เราต้องลดราคาแก๊สลดต้นทุนด้านพลังงานนะครับแต่ที่สำคัญเรามีเรื่องการดูแลพี่น้อง ผู้มีรายได้น้อยเรียกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรประชารัฐนะครับซึ่งอันนี้ก็ช่วยพี่น้องประชาชนได้หลายคนนะครับ รวมถึงการทำให้บ้านเมือง สงบสุขเดินหน้า ให้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมีคนมาลงทุนมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆให้พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครอยู่อย่างมีความสุขตลอดไปดีไหมครับ
วันนี้ เรารวมใจกัน วันนี้เราอยู่ด้วยกันด้วยความรัก วันนี้ทุกท่านมาด้วยความรักร้อนขนาดนี้ ยังอยู่ดูฟิล์มอยู่เป็นกำลังใจให้ฟิล์ม เพราะฉะนั้นผมสู้สุดใจครับ14นี้ครับ บัตรสีม่วง กาหมายเลข1ครับ บัตรสีเขียว เบอร์37ครับ บางคนบอกนะครับ เราไม่ห้ามบางคนบอกกาแต่ม่วงได้ไหม อยากจะบอกว่า แล้วแต่เมตตาเลยครับผม บางคนบอกชอบนโยบายมาก ชอบคุณลุงมาก ช่วยกาครับช่วยเมตตา ขอบคุณครับ นี่คือสิ่งที่ เรามาเปิดใจคุยกันครับ ช่วยส่งพลังให้ด้วย ช่วยมอบพลังของทุกๆท่านมาให้ฟิล์มด้วย ผมจะอยู่เคียงข้างท่าน ผมจะอยู่กับทุกๆท่านและไม่หนีท่านไปไหน สิ่งที่ผมจะฝากสุดท้ายนั้น อยากให้ท่านคิดครับว่า วันนี้ครับ กระแสพรรคนั้นอยู่ไม่นานครับ แต่ถ้าทุกท่าน เลือกคนที่ทำงานครับ ผมจะอยู่กับพ่อแม่พี่น้องตลอดไปครับ